สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ภาก็ อยากจะมาเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ให้ฟัง ผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่พี่ภานี่เองนะคะ แม่พี่ภา คุณแม่พี่ภาเนี่ยนะคะ แกเป็นลูกคนกลางค่ะ ในบรรดาลูก3คนนะคะ แม่เป็นคนกลาง ทำไมพี่ภาถึงมาพูดถึง ผู้หญิงคนนี้ให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าพี่ภาก็อยากจะเล่าว่าผู้หญิงคนนี้ล่ะค่ะทำให้พี่ภา เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งอยู่ทุกวันนี้นะคะ พี่ภาก็เลยอยากจะ พูด เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงความดีงามของแม่นะคะ พี่ภาก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง คุณแม่พี่ภาเป็นลูกคนกลางนะคะ เป็น ผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะ พี่สาว น้องสาว แม่เป็นคนกลางค่ะ <coughs> คุณยายมีลูก3คน แล้วแม่แต่งงานแล้วก็ได้ไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ไปอยู่อีกถิ่นฐานหนึ่งก็อยู่ในตัวโคราชนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปมีลูกด้วยกันนะคะ ก็ ไปแต่งงานกับพ่อพ่อนี่ก็เป็นลูกคนมีตังนะคะ คุณยายนี่ก็เป็นคนที่ มีตังค่ะ พอ โอเคอยู่นะคะ มีไร่มีที่ดินมีที่ดินหลายหลายแห่งเลยละค่ะ ทีนี้ แม่ไปอยู่กับพ่อน่ะ ก็มีลูกทุกปีนะคะ มีลูก 7-8 คนนะคะ 9 คนเสียไปคนหนึ่งนะคะ แล้วตอนนั้นพี่ภาก็ยังเด็กมาก พี่ภาจำไม่ได้ก็รู้แต่ว่าแม่หอบผ้าหนี แล้วพี่ภาน่ะวิ่งตามแม่ นะคะ พี่ภาวิ่งตามแม่มานะคะ แล้ว แม่ก็พากลับมาอยู่กับคุณยายนะคะ มาอยู่กับคุณยาย ก็มีคุณน้าอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณน้าแล้วก็มี ลูกพี่ลูกน้องนะคะ อยู่ตรงนั้น แต่เรามาอยู่ ในใต้ถุนบ้านของยายนะคะ บ้านคุณยายเป็นบ้านหลังใหญ่มาก นะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่มากนะคะ แต่เพราะว่า แม่ก็ มาขอคุณยายนะคะ ต่อ มาอยู่ตอนแรกมาอยู่ในใต้ถุนบ้านก่อนนะคะ มาอยู่ในใต้ถุนบ้านนะคะทำเป็นพอ กั้นพอได้เป็นที่หลับที่นอนได้นะคะ เสร็จแล้ว แม่ก็ ขอต่อเวลาฝนตกจะได้ไม่แฉะนะคะ ก็ต่อเป็นเพิงออกไปนะคะ เป็นต่อแบบต่อชานออกไป เราก็จะอยู่กันตรงนั้นนะคะ ก็มีพี่ภาแล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งตอนแรกนะคะ ที่แม่หอบเอามา น้องชายพี่ภาตอนนั้นยังเบเบาะอยู่นะคะ พี่ภาวิ่งตามนะคะ วิ่งมากับน้องสาว แต่น้องสาวพี่ภาหยุด พ่อหลอกให้กลับไป เขาก็กลับไปเขาเด็กอะเนาะ เสร็จแล้ว พ่อก็มาตามแม่กลับแล้วแม่ไม่กลับ แม่ไม่กลับนะคะ แม่ไม่กลับแม่ก็ พ่อก็เลยเอาพี่ภาน่ะกลับไป แต่พี่ภานึกยังไงก็นึกไม่ออกนะคะ ว่าพ่อเอากลับไปตอนไหน กลับไปก็ไปอยู่กับพี่ชาย ไปอยู่กับพี่ชายไปอยู่กับ พี่สาวที่นู่นนะคะ แต่พ่อ แกเมาตลอดเลยค่ะ แกเมาตลอดแล้วก็ ชอบ ตีพี่ๆให้พี่ภาเห็นประจำ ตีเหมือนกระสอบทรายเลยค่ะ ทันอะไรก็เฟี้ยงทันอะไรก็ ทีนี้ พี่สาวคนโตก็อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็แอบมารับพี่ภานะคะ แอบมารับพี่ภา พวกพี่ภาแล้วน้องๆ แล้วแกซื้อเหล้าให้พ่อดื่มนะคะ ซื้อเหล้าให้พ่อดื่ม เป็น2 ขวดเลยค่ะพ่อเมาก็เอาพ่อไปนอนนะคะ แล้วก็พากันหอบกันหนีมานะคะ ตื่นเช้ามาก็หอบกันหนีมา พ่อคงจะหายเมาส่างเมาแล้วตื่นขึ้นมาก็คงจะหาลูกไม่เจอ นะคะ แก บ้านเนี่ยคงจะเงียบแกคงจะงงหมดนะคะ แต่พี่สาวก็หุงข้าวหุงปลาไว้ให้พ่อก่อนนะคะ ก่อนจะหนีมานะคะ ก็พากันแบกจำได้ว่าพี่ชายแบก เข้าป่านะพอเจอใครก็ซ่อน คือไม่ให้ใครเห็น ไม่ให้ใครรู้ได้ว่าพี่สาวพาหนีนะคะ พอพี่ภาหนีมาได้พวกพี่ภาหนีมาได้พี่สาวก็กลับไปทำงานกรุงเทพอีกนะคะ แล้วก็พี่ภาก็มาอยู่กับยายนะคะ แล้วก็ แยกออกจากบ้านคุณยายไปก็ไปปลูกกระต๊อบอยู่กันนะคะ แล้วก็แม่ก็รับจ้างค่ะรับจ้างกิน พวกลูกๆก็ช่วยกันคนละไม้ละมือพี่ภายังเด็กอยู่นะคะ พี่ภาก็จะเป็นคนช่วยดูแลน้องชายพี่ภาเนี่ยพี่ภาอุ้มมาตั้งแต่เขาเล็กๆเลยนะคะ ก็เลยมีความรู้สึก กับเขาเหมือนกับลูกมากกว่า มากกว่า คิดอย่างอื่นกับน้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะ คือเขาจะเล็กแล้วก็พี่ภาจะได้อยู่ใกล้ชิดกับเขามากที่สุด พอพี่ภาโตขึ้นมานิดนึงนะคะ สัก9 ขวบพี่ภาก็ไปเข้าโรงเรียนนะคะพี่ภาก็ แม่พี่ภาเนี่ยจะทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าพ่อเนี่ยคัดออกจากทะเบียนบ้านทั้งหมดเราต้องมาเริ่มต้นใหม่พี่ภาก็เข้าโรงเรียนช้านะคะต้องมาเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยค่ะ มาเปลี่ยน จากเกิดปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วก็มาเอาเป็นวัยเกิดปีนี้ ก็ไม่แน่นะคะพี่ภาอาจจะ60แล้วก็ได้ตอนนี้นะคะพี่ภาคิดว่า แต่แม่พี่ภาน่ะ แกคิดเสมอว่าพี่ภาน่ะ แกจะบอกพี่ภาจะแก่กว่าอายุจริง ปีกว่า ปีกว่าที่เขาทำมาทำให้เอาเข้าใบสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เพราะว่าต้องมาเริ่มต้นใหม่หมดนะคะ ก็อยู่สักพักอยู่ที่โคราชนะคะอยู่กับแม่ อยู่กับคุณยายอยู่ที่โคราชแล้วก็มีญาติๆนะคะ เขาก็เคยอยู่ที่โคราชแล้วก็ไปอยู่ที่สระแก้วเขามาบอกว่าไปซื้อที่ที่สระแก้วไหมมันถูก มันถูกนะมันเป็นป่าดงดิบ เราก็ไม่มีเงินนะคะแต่แม่ก็ไปนะคะแม่ก็ไปยายบอกเออเดี๋ยวยายไปดูด้วย เพราะว่าอยู่ตรงนี้พวกมึงก็ไม่มีอะไร นะคะก็ไปนะคะก็ ยายพี่ภาเป็นคนโคราชจะพูดอย่างนี้นะคะพวกมึงก็ไม่มีอะไรไปไปกันเสร็จแล้วพอไปแม่ยายก็ให้ เงิน ยืมซื้อที่นะคะ ให้ซื้อ50 ไร่นะคะณตอนนั้น ทีนี้เราซื้อที่เสร็จยายก็ไปอยู่ด้วยยายก็แก่มากแล้วนะคะแล้วยายก็ทำคนเดียวนะคะแล้วได้ที่เพิ่มตรงนั้นอีก50 ไร่ เพื่อนๆคะที่ปากช่องคุณยายก็มีเยอะนะคะแก แต่แม่ตอนคุณยายเสียแม่พี่ภาไม่ได้อะไรเลยนะคะไม่ได้แม้แต่โอ่งน้ำเก่าๆ แต่ก่อนที่คุณยายจะเสียคุณยายก็อยากจะมาหาพวกเรานะคะแม่ก็ไปห่อพิ้วคุณยายมาจากปากช่องอีกตอนที่แกป่วยก็กลับไปโคราชแก95 96แกก็ไปอยู่ที่ปากช่องนะคะ พอเราไปเยี่ยมแกก็ร้องตามนะคะแกอยากมาหาพวกเรา เราก็เอาแกมาแกก็มาเสียกับเรานะคะแต่ก่อนจะเสียแม่พี่ภาก็แทบแย่นะคะเพราะว่าต้องอุ้มแกขี้เยี่ยวอะไรทุกอย่างนะคะ คนแก่อุ้มกันนะคะคิดดูเอาเองแล้วกันไม่เหมือนเด็ก นะคะแล้วแกก็เสียชีวิตอยู่กับพวกพี่ภานะคะ แม่ก็พูดอยู่คำหนึ่งเป็นคำพูดที่ซึ้งใจมาก เดี๋ยวพี่ภาจะเล่าให้ถึงเรื่องเงินที่ยืมซื้อที่นะคะ เดี๋ยวพี่ภาย้อนถึงคำพูดแม่ก่อนยังดีที่แม่ได้กระดูกของแกบ้าง นอกนั้นไม่ได้อะไรเลยค่ะ ไม่ได้อะไรจากคุณยายเลย คือน้องสาวทางน้องสาวแม่จะได้ทั้งหมดนะคะ จะด้วยสาเหตุอะไรนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ก็ ให้ทั้งหมดแม้แต่ไร่ที่มาซื้อใหม่ อันนี้ ก็ทางโน้นก็ให้ทางน้องสาวแม่ก็มาเอาอีกนะคะ ก็ได้ทั้งหมด แม่บอก แม่ขอซื้อโอ่งน้ำนะคะ ไว้เป็นที่ระลึกได้ไหม เขาไม่ให้นะคะ ไม่ให้ ไม่ให้แม่ แกอยากจะเก็บเอาไว้แค่เป็นที่ระลึกเป็นของยายเท่านั้นเอง ยังไม่ได้เลยค่ะ อันนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วพี่ภาจะมาเล่าถึงเรื่องเงินที่ซื้อ ที่นะคะ เราก็หา เพราะว่าลูกหลายคนแม่พี่ภารับจ้างตลอดเลยนะคะ กลางคืนก็มานั่งกองหญ้าขายนะคะ นั่งไผ่หญ้าขายนะคะ ลำบากมากเห็นแม่ลำบากนะคะพี่ภาก็บอกกับแม่นะคะ เวลานอนกลางคืนแม่จะชอบสวดมนต์แล้วก็เอารูปจากใบปฏิทินนะคะ เป็นรูปของ หลวงปู่แหวน กับในหลวงวางคู่กัน พี่ภาก็บอกแม่ ถ้าวันหนึ่งหนูหาเงินได้นะ หนูจะหาเงินมาให้แม่ แม่ก็บอกเออ ให้มันได้จริงเหอะ ก็มันกี่คนแล้วล่ะที่พูดอย่างนี้ ก็บรรดาพี่ภาก็มีพี่สาวคนโต สองคน พี่ชายคนโต อีกสามคนที่ขึ้นไปบนพี่ภานะคะ ก็แกบอก เออ มันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมีลูกมีผัวไป เดี๋ยวก็ปล่อยแม่อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือพวกพี่ๆก็แยกไป ไร่เราก็ยังไม่ได้ซื้อ เรายังไม่ได้ซื้อตอนนั้นยังไม่ได้เงิน ข้าวในหม้อก็ไม่มีเพื่อนๆค่ะ แล้ววันหนึ่งยายก็มาบอกว่า ถ้าเราไม่เอาเงินให้เขามากับหลานเขามากับหลานสาวอีกคนหนึ่งหลานของ พี่สาวแม่คนโตเขาบอกถ้ามึงไม่จ่ายให้ยาย ยายจะหัก ยายจะ ให้เขาหักหนี้นะ เพราะยายไปเอาหนี้หลานสาวมาว่างี้ แม่เลยบอกตายแล้ว สงสัยเราก็คงไม่มีปัญญาแน่นอนนะคะ ไม่มีปัญญาหาเงินมาให้เขา เราจะไปกู้ใครใครเขาจะให้เราแม้แต่ข้าวจะกินยังไม่มี แม่ทำไร่กับพี่ภาน่ะพี่ภายังแค่13-14เองตอนนั้นน่ะ ทำไง พี่ภาก็ปลูกข้าวโพดเยอะนะคะ ปีนั้น ก็เลยบอกแม่รีบหักข้าวโพดเถอะเพราะเหลืองๆรีบหักแล้วเอามาตากแดดเอา แม่บอกไม่ต้องตากแล้วขนาดนี้เอาใส่ยุ้งเดี๋ยวมันไอมันก็ไปแห้งอยู่ในนั้น พี่ภาก็เลยหักข้าวโพดนะคะ แล้วก็เหมาให้เขาหักนะคะ ก็แกะข้าวโพดไปขายเอาเงินมาซื้อข้าว แล้วก็หาบเอามา แล้วก็เอามาจ่ายคนงานด้วยค่ะ พี่ภาแบกคนเดียวแม่ช่วยยกใส่บ่าให้จนหลังพี่ภาเสียนะคะ จนเป็นเอวเคล็ด กระดูกทับเส้นนะคะ เพราะว่าเราเวลายกกระสอบขึ้นน่ะ เราจะดันอืดขึ้นมามาวางบนไหล่เนี่ยนะคะ พี่ภาแบกจนเต็มยุ้งนะคะ แล้วพี่ภาก็ไป ขายข้าวโพดเสร็จข้าวโพดอะไรแม่ก็บอกว่า ก็ยังไม่พอให้เหลืออยู่ พี่ภาก็เลยบอกแม่แม่อยู่ได้ใช่ไหมกับน้องอยู่กับบ้านกับน้องสองคนน้องสาวคนหนึ่งน้องชายคนหนึ่ง น้องสาวก็ยังอยู่โรงเรียนป.6 น้องสาวก็ต้องมา เข้าโรงเรียนพร้อมกับน้องชายนะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็เลย ไปกรุงเทพนะคะเพื่อนๆไปโดยที่ไม่รู้ว่าเราไปแล้วเราจะเจออะไร อันนี้ไม่เกี่ยวกับตอนที่พี่ภาให้เพื่อน พ่อเพื่อนพาไปนะคะนี่พี่ภาไปคนเดียว บอกแม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงแล้วก็ได้เงินไปกรุงเทพนะคะติดตัวไปไม่ถึง300 บาทนะคะ ค่ารถก็ตอนนั้นมันก็ประมาณ55 บาทหรือยังไงเนี่ยถึงกรุงเทพนะคะก็ไม่แพงไปลงตลาดหมอชิด เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพี่ภาจะเล่าต่อนะคะว่ามันเป็นยังไง ไว้รอบสองเนาะ แต่มันจะยาวไปแล้วมันไม่ดีเนาะโอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ภาจะมาเล่าให้ฟังว่า ตกลงพี่ภาทำยังไง โอเคนะคะสวัสดีนะคะเพื่อนๆฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยนะคะกดติดตามด้วยกดกระดิ่งตัวสีดำๆไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสวัสดีค่ะ